พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ การปรากฏตัวขึ้นของบุคคลปริศนาของกลุ่มหนวดดำนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้สงครามครั้งนี้ผลลัพธ์นั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นไปได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับหรือนะครับเป็นการพูดคุยกันก่อนที่พวกเรานั้นจะได้รับชมนะครับในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับว่าประเด็นในตอนที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นไหนนะครับที่น่าจะไปเชื่อมโยงกับตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับและตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ ที่จะถึงนี้เนี่ยมีอะไรนะครับที่น่าจะรอรับชมบ้างซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าเหตุการณ์เนี่ยต่างๆเนี่ยน่าจะไปรวบตึงนะครับที่เกาะเอเคสแบบเต็มๆแล้วล่ะเพราะตอนนี้นะครับก็เริ่มจะมีการสรุปและเกี่ยวกับเรื่องราวตรงอื่นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็แน่นอนนะครับสถานการณ์ล่าสุดละกันนะครับที่เกาะเอ็กเฮดนั้นก็มารุมมาตุ้มนะครับไปยิ่งกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ยืนยันชัดเจนแล้วแหละว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับก็เดี๋ยวจัดเต็มคาราเบลแน่ๆก็คือส่งมาเลยนะครับกองเรือต่างๆเป็นร้อยนะครับพลเรือโทนะครับแล้วก็พลเรือเอกอย่างคิสรุแล้วก็ห้าผู้เฒ่านะครับในการมาล้อมเกาะเอาไว้นะครับเพื่อไม่ต้องการให้เวก้าพังนั้นสามารถรอดไปได้และนะครับก็มาจัดการนะครับกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิหน้าใหม่ไฟแรงสูงอย่างกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางด้วยแต่นะครับมันมีตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับและตัวแปรนี้นะครับอาจจะเป็นบทสรุปนะครับหรือว่าผลลัพธ์นะครับของการต่อสู้ของสงครามครั้งนี้ก็ได้กับการมานะครับของเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งผมนั้นก็เคยพูดยืนยันไปแล้วแหละครับว่าไอการที่เรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมานี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหนวดดำจะมาเองนะอาจจะเป็นลูกเรือคนอื่นก็ได้นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วโดยส่วนตัวนะครับไอ้กลุ่มโจรสลัดนี้เนี่ยใครมาก็น่ากลัวทั้งนั้นนะครับมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะอา feel แบบนั้นเลยซึ่งการมาของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำในครั้งนี้นะครับอาจจะไปเชื่อมโยงนะครับกับการปูเนื้อเรื่องในช่วงต้นของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ก็ได้นะครับกับการที่เจ้ายอร์กนั้นนะครับแหมเจยอร์กของเราเนี่ยที่หักหลังนะครับพวกเวก้าพังทั้งหมดใช่ไหมแต่ในท้ายที่สุดแล้วเธอเนี่ยรู้แหละครับว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็หักหลังเธอด้วยเช่นกันนะครับเท่ากับว่านะครับคนที่ฝั่งยอร์กนั้นเนี่ยกลับไปพึ่งพิงด้วยเนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับฝั่งรัฐบาลโลกแล้วล่ะแต่น่าจะเป็นอีกคนนึงนะครับที่จะมาซึ่งมันไปเชื่อมโยงกับไอการที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำมานี่แหละหรือมันจะหมายความว่านะครับยอร์กนั้นได้ติดต่อไปนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำให้มาช่วยเหลือเธอหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นการติดต่อไปแล้วก็ยื่นข้อเสนอนะครับเช่นอาจจะเป็นการยื่นข้อเสนอเลยครับว่าเธอนั้นอาจจะรู้ก็ได้ว่ารถโพนิกิฟก้อนสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะครับและเดี๋ยวนะครับถ้าหนวดดำส่งคนมาช่วยเดี๋ยวเธอนั้นจะบอกเรื่องราวตรงนี้และอาจจะเป็นการส่งตัวนะครับเวก้าพังตัวจริงอย่างสเตลล่านะครับให้กับทางด้านกลุ่มโจรสลัดหนวดดำด้วยซึ่งแน่นอนถ้าแบบว่าเธอนั้นอยากจะรอดชีวิตนะครับจากการอ้อมล้อมนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกในตอนนี้ผมว่าการที่เธอนั้นจะไปพึ่งนะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นก็น่าจะเป็นตัวเลือกหรือว่า choice ที่ดีที่สุดแล้วเพราะแน่นอนนะครับว่ามันก็คงจะไม่มีใครนั้นจะสามารถช่วยเธอได้นะครับเพราะในเรื่องก็บอกอย่างชัดเจนแหละครับว่ายอร์กนั้นอ่อนแอมากๆเลยนะครับเธอนั้นไม่สามารถจะต่อกรกับใครได้เลยนะในเกาะนี้นะครับถ้าหากแบบว่าจะต้องต่อสู้จริงๆจึงทำให้ในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นี้นะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือมีโอกาสสูงเลยนะครับที่จะได้เห็นแหละครับว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำคนที่มานั้นคือใคร และนะครับถ้าอาจารย์โอดะใจดีหน่อยนะในช่วงท้ายๆอาจจะมีการเปิดเผยก็ได้แหละครับว่าไอ้กลุ่มหนวดดำนี้มาด้วยจุดประสงค์อะไรนะครับหรือว่ามาอย่างที่ผมบอกไปแหละครับเป็นการติดต่อจากยอร์กก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วถ้าหากยอร์กนั้นนะครับไม่ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มหนวดดำนะครับโอกาสรอดก็ยากมากๆเลยและในตอนท้ายตอนนะครับเราจะเห็นว่าเอสเน็กนะครับอย่างโบอาแฮนค็อกนั้นนะครับก็กำลังมุ่งตรงนะครับไปที่ใดที่หนึ่งซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญของเรื่องด้วยนะครับยอร์กนั้นน่าจะสั่งการในการทำบางสิ่งบางอย่างอาจจะเช่นนะครับไปต้อนรับนะครับกลุ่มหนวดดำก็ได้หรือนะครับเป็นภารกิจที่สำคัญและกันเพื่อให้ยอร์กนั้นสามารถรอดชีวิตจึงทำให้ประเด็นของยอร์กนั้นก็ยังน่าสนใจอยู่นะถึงแม้เราจะรู้แหละครับว่าอีเจยอร์กคนนี้เนี่ยเป็นคนหักหลังนะครับเวก้าพังทั้งหมดส่วนเรื่องการปรากฏตัวขึ้นนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นโดยส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะหมดบทแล้วล่ะสำหรับกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับก็น่าจะรออีกหลายตอนเลยนะครับกว่าเขานั้นจะปรากฏตัวขึ้นครั้งต่อไปแต่ก็คงจะไม่นานเหมือนในอดีตนะครับที่แบบว่าสี่ปีในโลกความเป็นจริงห้าปีในโลกความเป็นจริงนั้นแชงมาทีหนึ่งนะครับผลเนี่ยผมว่าไม่เกินปีหรอกหรือว่ามาเร็วกว่านั้นก็ได้ที่เราจะได้เห็นกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับด้วยความที่ว่าวันพีซนั้นเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับหรือว่าภาคสุดท้ายของเรื่องแล้วจึงทำให้นะครับเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยมันก็จะเจอแล้วแหละไอ้กลุ่มโจรสลัดใหญ่ๆนะครับกลุ่มผมแดงเราได้เจอแน่นอนแต่ในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ โดยส่วนตัวเชื่อว่านะครับก็คงจะไม่มีแล้วล่ะนะครับก็ใครที่เป็นติ่งหรือแฟนคลับของกลุ่มผมแดงนั้นก็ต้องเฝ้ารอต่อไปแต่สิ่งหนึ่งนะที่อยากจะเห็นแล้วกันนะครับกับบทสรุปและการการต่อสู้นะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่ปะทะกับลอว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าในเมื่อมีบทสรุปแล้วใช่ไหมกับการพ่ายแพ้ของคิดนะครับกลุ่มแตกไปผมว่าถ้า timing ไหนที่ที่สุดก็คงจะเป็น timing นี้นี่แหละที่เราจะได้เห็นนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นทำอะไรบ้างนะครับกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอลอนั้นจะสามารถรอดได้หรือเปล่านะครับจะสามารถหลบหนีได้หรือไม่นะครับหรือเรื่องราวนั้นจะออกแนว dark dark นะครับเหมือนที่แฟนคลับวันพีซหลายคนนั้นคาดหวังหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีนะครับอันนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้าง ห้าสิบ ห้าสิบ นะในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะอย่างที่พูดไปแหละครับว่าอาจารย์โอดานั้นก็คงจะกลับมาเน้นนะครับเส้นเรื่องหลักแล้วล่ะนะครับกับการที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะต้องต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกที่ทำการบุกเข้ามาส่วนประเด็นที่ว่าในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นี้เนี่ยจะมีการเฉลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคูมะกับบอนนี่แล้วหรือยังนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าอาจารย์แกก็ยืดเรื่องราวตรงเนี้ยเยอะไปหน่อยนะคือปูมาโคตรนานเลยเกี่ยวกับสองคนนี้นะครับว่าเออไอฝั่งพ่อนั้นเนี่ยก็กำลังบุกเข้าไปที่แมเลโจใช่ไหมแบบว่าไปแบบไม่รู้สี่รู้แปดอะไรพวกนี้ส่วนทางด้านบอนนี่นั้นก็ไปรู้เรื่องราวในอดีตนะครับแล้วก็ร้องไห้นะครับคือผมมาติดอย่างเดียวเลยผมจริงๆผมอาจจะเคยพูดไปแล้วล่ะเมื่อสักประมาณแบบอาทิตย์ที่แล้วอะไรประมาณแบบเนี้ยว่าเออทำไมเนี่ยไอ้เรื่องราวตรงเนี้ยไม่ทำแบบให้มันเชื่อมกันไปเลยคือประเด็นปมของคูมะแล้วก็บอนนี่เนี่ยเอาจริงนะมันลากกันมาเนี่ยโอ้โหผมว่าเกือบจะครึ่งปีแล้วแต่มันก็ยังเนื้อเรื่องไม่ได้ไปไหนสักทีเลยนะครับคือเนื้อเรื่องมันวนมากๆเลยด้วยความที่ว่าตัดฉับไปนู่นไปนี่ทีนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับเอาง่ายๆเลยก่อนหน้านี้เชื่อว่าแฟนคลับวันพีซนั้นเนี่ยค่อนข้างอยากจะรู้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้แต่พอแบบว่าเรื่องราวตรงอื่นอย่างเช่น กลุ่มหนวดดำเนี่ยไปต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอกลุ่มของแชงนั้นนะครับก็คือปะทะกับกลุ่มโจรสลัดคิดแล้วก็กลุ่มคิดแตกไปนะครับแล้วก็ฝั่งรัฐบาลโลกกำลังบุกเข้ามาถ้ากับว่าตอนเนี้ยไอ้เรื่องราวของคูมะกับบอนนี่ที่มันควรจะไฮนะครับควรที่แบบว่าแฟนคลับวันพีซนั้นตื่นเต้นมันดู drop ลงไปเลยคือตอนนี้คนไม่ได้ไปลุ้นอะไรตรงนั้นและผมว่าไปลุ้นนะครับฝั่งรัฐบาลโลกบุกมามากกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่ากันนะครับสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับมันก็ควรจะมาแล้วนะแต่ถ้าไม่มาอีกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยแหละครับว่าก็ยากแล้วที่จะเดาว่าในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับและแน่นอนอีกหนึ่งประเด็นเลยที่ต้องบ่นนะครับเกี่ยวกับการถ่อเรือมานะครับของฝั่งคิสรุคือพี่แกมาไม่ถึงสักทีนะครับไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ปูมานะครับ สองสาม เดือนแล้วนะครับแต่แหมรู้สึกว่าเกาะเอเคนั้นนะครับมันจะไกลหรือเปล่าเนี่ยมาไม่ถึงสักทีแต่นะครับเชื่อว่าไม่เกิน สองสาม ตอนนี้จะได้เห็นแล้วแหละครับเพราะว่าปมตรงอื่นข้างนอกเนี่ยเริ่มจะเคลียร์ได้แล้วใช่ไหมเหลือแค่ปมภายในเท่านั้นนะครับอีกไม่นานเราคงได้เห็นแล้วแหละครับว่าการมาแบบจัดเต็มนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกเป็นยังไงถ้าโชคดีหน่อยในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นี้นะครับอาจจะมีการเกริ่นแล้วแหละครับว่าทางด้านฝั่งของคิสรุนั้นได้มาถึงน่านน้ำแล้วนะครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นั้นก็ยังไม่ได้สู้หรอกนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับจะมาต่อกรกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางใครที่คาดหวังว่าต้องสู้กันเลยในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นั้นนะครับผมกล้าพนันเลยนะครับว่าตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นั้นนะครับก็คงยังไม่มีการต่อสู้กันหรอกนะครับใครเนี่ยเป็นสายแบบชอบพลเรือเอกนะก็ต้องเฝ้ารอต่อไปนะครับกับเหตุการณ์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็ในท้ายที่สุดนะครับในตอนเนี้ยเนื้อเรื่องของวันพีซเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่าจะเรียกว่าปูเนื้อเรื่องไวเลยเปล่าโดยส่วนตัวนะถ้าเรื่องโลกภายนอกเนี่ยปูไวมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโจรสลัดผมแดงกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับแต่แค่ในเอเคนั้นอาจจะปูช้าไปหน่อยนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วหากจบภาคนี้จริงๆนะครับหมายถึงซาก้านี้นะเกาะนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับเหตุการณ์หลังจากเนี่ยมันจะวุ่นวายวายป่วนไปหมดเลยนะครับและในเรื่องของวันพีซนั้นมันจะกระชับนะครับแล้วก็เดินเร็วขึ้นนะครับเหมือนที่อาจารย์โอดาแกก็บอกเลยครับว่าจะทำสงครามให้มันใหญ่ที่สุดใหญ่ยิ่งกว่ามหาสงครามมารินฟอร์ดอีกนะครับและน่าจะเป็นนะครับภาคสุดท้ายที่มันจริงๆซึ่งส่วนเนี้ยเราก็ต้องไปรอดูได้เลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงในการปูเนื้อเรื่องนะครับแต่เป็นการปูเนื้อเรื่องที่มันมากๆเลยนะเมื่อเทียบกับภาคก่อนๆละกันคือปกติวันพีซเนี่ยถ้ามีการปูเนื้อเรื่องนะครับผมบอกเลยนะครับถ้าใครแบบไม่ได้แบบสายชอบเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยเบื่อแน่นอนนะครับเพราะว่าอาจารย์โอดานั้นค่อนข้างปูนะครับค่อนข้างยืดไปหน่อยนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วจากเหตุการณ์ตอนนี้นะครับผมบอกเลยแหละครับว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับวันพีซนั้นก็ถ้ายังไม่ได้อ่านนะรีบไปอ่านเลยนะครับเนื้อเรื่องกำลังมันมากๆเลยนะครับและอนิเมะนั้นก็เข้าใกล้นะครับสู่ในช่วงของลูฟี่เกียร์ห้าแล้วนะครับก็ไปรอรับชมได้เลยก็ทั้งหมดนี้เป็นการพูดคุยนะครับก่อนที่เรานั้นจะได้รับชมมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับและเหมือนเดิมคอมเมนต์มาเยอะๆนะในคลิปนี้นะครับเพราะเดี๋ยวนะครับคลิปตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ มาเนี่ยผมจะทำถามตอบท้ายคลิปด้วยเป็นการพูดคุยกันคนในช่องว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเนื้อหามังงะวันพีซในช่วงปัจจุบันหรือจะเป็นคำถามอะไรก็ได้สัพเพเหระก็สามารถถามมาได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงขอตัวไปแล้วเลยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ